คลิปนี้เราจะมาเล่นของเล่นใหม่กันครับ เป็นฟีเจอร์ใหม่ล่าสุดที่เพิ่งออกมาสำหรับผู้ใช้งาน investingPro นั่นก็คือ Warren เอ ไอ ซึ่งเป็น เอ ไอ Assistant เหมือนกับ ChatGPT แต่ว่าถามได้แค่เรื่องการเงินการลงทุนเรื่องหุ้นนะคุยเรื่องอื่นเนี่ยมันตอบไม่ได้ โดยผู้ใช้งาน investingPro เนี่ยจะมีโควต้าให้ถามคำถามได้เดือนละ ห้าร้อย คำถาม ถามแบบไม่จำกัดไม่ได้ครับ ค่าไฟแพงโปรดเข้าใจสำหรับคนที่อยากลองเล่นมันมาพร้อมกับ investingPro เพราะฉะนั้นสมัครใช้งาน investingPro ลิงก์ใน description ก่อนจะไปเข้าสู่เนื้อหา disclaimer ไม่ใช่คำแนะนำในการลงทุน คลิปนี้เป็นการรีวิวเครื่องมือ investingPro เท่านั้นโปรดศึกษาผู้เชี่ยวชาญด้านการลงทุนใกล้บ้านท่านเอาล่ะคำถามในวันนี้ที่เราจะมาใช้ถาม Warren เอ ไอ ผมจะให้มันช่วยจัดพอร์ตหุ้นให้ครับ โดยจะถามคำถามประมาณนี้ Build me a portfolio starting with ten thousand dollars today, picking stock using Buffett's methodology for long-term investment and providing reasons for each pick and projections in ten years and twenty years. ก็คือเริ่มต้นด้วยเงิน หมื่น ดอลลาร์หรือประมาณ สามแสน กว่าบาท ผมอยากให้มันเป็นเลขกลมๆ เป็นสกุลเงินดอลลาร์นะสำหรับผู้เริ่มต้น ลงทุนระยะยาวโดยใช้หลักแนวคิดของคุณปู่บัฟเฟตต์แล้วก็ให้เหตุผลด้วยว่าทำไมถึงเลือกหุ้นพวกนี้พร้อม projection สิบ ปีกับ ยี่สิบ ปี โอเคออกมาแล้ว หุ้นที่ Warren เอ ไอ เลือกออกมามี สาม ตัวทำไมมีน้อยจังอะ มี Powell Industry Cal-Maine Food แล้วก็ Finvolution Group และหลายคนเนี่ยไม่คุ้นหูชื่อพวกนี้เลยใช่ไหม เรามาดูรายละเอียดหุ้นทีละตัวกันดีกว่า Powell Industry เนี่ยมี Compound Annual Growth Rate ห้า ปีที่ สิบสี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์เป็นหุ้นที่เติบโตมั่นคงมากๆ อาร์ โอ อี สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็ พี อี ไม่ขี้เหร่มากที่ สิบหก กดเข้ามาดูรายละเอียดหุ้นรายตัวในหน้า investingPro เพื่อทำการบ้านต่อ Pro Tips เนี่ยบอกว่ามีเงินสดมากกว่าหนี้สินในงบดุล พี อี ต่ำ จ่ายปันผลติดต่อกันมาแล้ว สิบสาม ปีติด ทั้งขวามือเนี่ยสุขภาพทางการเงินเนี่ยถือว่าอยู่ในเกณฑ์ดีเยี่ยมนะ four out of five ถือเป็นหุ้นที่เป็นสไตล์บัฟเฟตจริงๆ คือคุณปู่เนี่ยชอบหุ้นที่มีเงินสดเยอะๆแบบเติบโตมั่นคงอะตัวนี้จ่ายปันผล สิบสาม ปีติดไหนดูจ่ายปันผลเท่าไหร่ ศูนย์จุดสี่สามเปอร์เซ็นต์แม่งโคตรขี้งกเลย แต่ว่า sector median แม่งอยู่ที่ ศูนย์เปอร์เซ็นต์นะ โอเคมาต่อตัวที่สอง Cal-Maine Foods ตัวนี้เป็นธุรกิจเกี่ยวกับไข่นะ คือผลิตภัณฑ์ไข่ทั้งหลายรวมถึงเปลือกไข่และไข่ออร์แกนิกด้วย คือไข่เนี่ยมันเป็นอาหารหลักของมนุษย์นอกเรื่องนิดหนึ่งคือถ้าเป็นไปได้เนี่ยมนุษย์เราควรจะต้องกินไข่ประมาณวันละ หนึ่งถึงสอง ฟองทุกวันนะครับ เป็น protein source ที่สำคัญมากสำหรับร่างกายมนุษย์ เพราะฉะนั้น เอ ไอ เนี่ยก็เลยนับหุ้นตัวนี้เนี่ยเป็นหุ้น moat ตัวหนึ่งเลย อเมริกาตอนนี้เนี่ยไข่แพงมากๆ แต่ว่าไม่ว่าแพงขนาดไหนเนี่ยคนก็ต้องซื้ออยู่ดีไง แล้วมันก็สะท้อนใน อาร์ โอ อี โหดมากๆ ตัวนี้ ห้าสิบหกเปอร์เซ็นต์แล้วก็ พี อี ต่ำมากๆ พี อี สี่ สุขภาพทางการเงินเนี่ยดีกว่า Powell Industry เมื่อกี้อีก ห้า เต็ม ห้า ไปเลยตัวนี้ ตัวสุดท้าย Finvolution Group ธุรกิจการเงินสินเชื่อ ตัวนี้ yield ที่ สองจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ พี อี ต่ำเหมือนกัน พี อี หก แต่ว่าตัวนี้เนี่ย Warren เอ ไอ เรียกมันว่า Cigar Butt ตูดซิก้า คือมันเป็นสำนวนประมาณว่าแบบเป็นหุ้นที่น่าปวดหัว หลักๆ คือมันเป็นธุรกิจที่ดำเนินการในจีนนะครับ น่าปวดหัวมากฟังแค่นี้ <laughs> ซึ่งธุรกิจที่มัน operate ในประเทศจีนเนี่ยมันจะมีความน่าปวดหัวของมันอยู่ไง อีก สอง ตัวที่ผ่านมาเนี่ยมันก็เข้าท่าอยู่นะ แต่ตัวนี้เนี่ยแม้แต่ผมเนี่ยก็ไม่ค่อยอยากจะยุ่งเหมือนกัน มาดูตาราง สิบ ปีกับ ยี่สิบ ปี projection กัน ไม่น่าถามเลยคำถามเนี้ย คือถ้าเราซื้อ สาม ตัวด้วยเงิน หมื่น ดอลลาร์ มันก็จะเฉลี่ยให้ตัวละ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ใช่ไหมสิบ ปี Powell Industry จาก สามพัน จะกลายเป็น หมื่นสองพัน ยี่สิบ ปีจะกลายเป็น สี่หมื่นเก้าพัน Cal-Maine Foods สิบ ปีจาก สามพัน กลายเป็น สามหมื่นห้าพัน ยี่สิบ ปีกลายเป็น สาม แสนแปด ทำไมมันเวอร์จังวะ เปลี่ยนเงิน สามพัน เป็น สามแสน ใน ยี่สิบ ปี ยี่สิบ ปีข้างหน้าไข่ฟองละกี่บาทวะ แล้วก็ Finvolution จาก สามพัน กลายเป็น หมื่นสี่พัน กับ หกหมื่นสี่พัน คือพอเราให้มัน project สิบ ปี ยี่สิบ ปีเนี่ยมันเลยไปหยิบเอา compound annual growth rate ย้อนหลัง ห้า ปีหรือ สิบ ปีอะไรก็ว่าไปเสร็จแล้ว assume ว่าเราจะ reinvest กับไม่คิดภาษีให้นะตัวเลขนี้ แล้วเอาไม้บรรทัดวางทาบแล้วตีเส้นให้เลยครับ จาก สามพัน ก็เลยกลายเป็น สามแสน คือมันเป็นการดูจาก metrics แค่ตัวเดียวอ่ะก็ดูไว้เป็นไกด์ก็พอแต่อย่าไปเชื่อมาก เหมือนที่มันเตือนไว้ข้างล่างว่า forecast limitations ก็คือ compound annual growth rate เนี่ยมัน rarely remain steady for twenty years. Expect bumps ก็คือ metric ตัวนี้เนี่ยมันยากมากๆที่จะวิ่ง smooth ยี่สิบ ปีโดยที่ไม่สะดุด <laughs> Expect bumps expect turbulence นี่คือมันอาจจะมีตกหลุมอากาศระหว่างทาง คือ ห้า ปีที่ผ่านมาตัวเลขมันอาจจะดีมากๆ แต่เราเอา ห้า ปีนั้นน่ะมาบอกว่าอีก ยี่สิบ ปีจะไม่สะดุดเลยมันก็เกินไป No forever stocks. Even Buffett adapts. Review annually แม้แต่ Buffett เนี่ยก็ยังรีวิวและปรับเปลี่ยนกลยุทธ์รายปีนะครับ ก็ประมาณนี้จริงๆแล้ว Warren AI เนี่ยยังมีอะไรให้เล่นอีกเยอะนะ ก็ไว้เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยจะมาลองเล่นคำถามแบบอื่นๆให้ดูมีคำถามมันเยอะแยะมากที่ช่วยให้เราลงทุนได้ง่ายขึ้น คลิปนี้ก็ไว้เท่านี้ก่อน อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ